ครับก็กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกับผมนายณัฐวัฒน์วงศานะครับนักวิชาการศึกษานะครับได้รับเกียรติจาก
แต่ถ้าได้แบบนี้โอเคเลย
ท่านปลัดชยาจิตพินนะครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลไชยบุรีนะครับผม
เทสก่อน
มาเป็น
ให้มันเสียงดีนะแต่ว่า
เอฟ <laughs> มาเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ
อาครับก็ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องนะครับที่ได้เดินทางมาแล้ว
ก็ ขอขอบคุณ
นะครับณตอนนี้นะครับทางการบริหารส่วนตำบลไชยบุรีนะครับก็ได้มีการจัดเตรียมในส่วนของการลงทะเบียนเอาไว้กับทุกท่านนะครับ
นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ น้องนางนะครับมาปะแป้ง วันนี้นะครับวันสงกรานต์นะครับวันสงกรานต์
นะโดยเฉพาะในส่วนของ ผู้สูงอายุ
วันสงกรานต์นะครับ
นะครับที่ได้เดินทางมาถึงแล้ว
วันสงกรานต์แล้วก็วันผู้สูงอายุของ
นะครับนะตอนนี้ก็ขอรบกวนให้ท่านนะครับได้
องค์การบริหารส่วนตำบลไชยบุรีนะครับ
ลงทะเบียนนะครับรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับนะที่ได้มาร่วมงานก็ขอ
ในวันนี้ อ่า
ลงทะเบียนให้กับลูกหลานหน่อยนะครับนะลงทะเบียนแล้วเสร็จนะครับนะเรามีจุด บริการให้ พี่น้องนะครับ
ลงเลยเนาะ
ไม่เป็นไรเปียกไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราย้ายเปียกอยู่แล้วเอาไว้ไม่เป็นฝอยนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้อื่นเพิ่งปรับก่อน
มันรีดบ่เรียบ
วันนี้สงกรานต์นะครับนะอ่าถ้าใครไม่เปียกถือว่าไม่ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ถึงสงกรานต์นะครับนะฉะนั้นแล้ว ในบริเวณของเราก็จะชุ่มๆหน่อยหนึ่งนะครับนะฉะนั้นแล้ว ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะนะครับนะ อ่าเดี๋ยวเขาปรับเดี๋ยวเขาปรับนะครับ เอาเดี๋ยวยังไงนะครับนะวันนี้ทุกท่านนะครับนะถ้าไม่เดินทางกลับนะครับนะก่อนวันนี้เราจะมีการเล่นน้ำนะครับแล้วก็วันนี้อยากจะให้ทุกคนนะครับได้เปียกกันนะครับนะเพราะว่างานสงกรานต์
ตรงนี้คือจุดบริการนะครับจุดบริการ
นะครับก็จะทำให้ทุกท่านได้สนุกสนานคลายร้อน
ให้ความรู้ปรึกษาด้านความดันโลหิตนะครับของโรงพยาบาลสุขภาพ
นะฉะนั้นแล้วบางท่านบ่นร้อนโอ้โหร้อนเหลือเกินแต่ไม่ยอมนะครับนะไม่ยอมเปียกเลยนะครับอันนี้มันก็ร้อนนะครับนะฉะนั้นแล้ววันนี้นะถ้าลูกหลานรดน้ำขอพรนะครับนะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะนะท่านใดไม่เปียกถือว่าผิดปกตินะครับอ่าแล้วก็หลังจากลงทะเบียนแล้วรบกวนพี่น้องของเรานะครับช่วยเขียนคำอวยพรหรือนะครับนะ
ส่งเสริมสุขภาพนะครับผม
มาตรวจสุขภาพได้นะครับเรามีเต็นท์ ในส่วนของรพสตไชยบุรีนะครับนะได้มาบริการในส่วนของการตรวจสุขภาพนะครับให้กับคุณปู่คุณย่าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายนะครับหรือว่าคุณพี่ นะครับสามารถที่จะ ตรวจสุขภาพได้มีทีมแพทย์นะครับนะหมออสม นะครับมา
ทางนี้ก็ไปเป็นโรงทานนะครับ
มาตรวจสุขภาพให้นะขอบคุณนะครับทางรพสตไชยบุรีพร้อมทีมงานด้วยนะครับนะท่านเองก็มาอนุเคราะห์นะครับนะเป็นประจำทุกปีนะครับนะปีนี้ก็มาเหมือนเดิมนะครับ ตัวใด เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาอันนี้ก่อนเดี๋ยวให้เขา ปรับซะก่อน อ่าปรับอยู่ไหมตอนนี้เสร็จหรือยังนี่ เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนเอาเดี๋ยวให้ท่านอื่นปรับให้ให้ให้สวยนะครับ นะฮะปรับให้มันพอได้ก่อนนะถ้ามันเป็นฝอยแล้วมันจะไม่หยุดนะ นะถ้ามันมันหยุดแล้วมันก็
ตรงนี้คือจุดลงทะเบียนนะครับ
เดี๋ยวให้เสร็จงานแล้วค่อยใส่อีกรอบหนึ่ง
จุดลงทะเบียนของ อันนี้คือจุดลงทะเบียนอะไรครับน้องอ้อ
ถ้ามันไม่ได้นะเราก็ ตัดออกก่อนเด้อเส้นบนเวทีนะ
ลงทะเบียนบุคคลทั่วไป
นะครับ
ร่วมงานแล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ
ถ้ามันไม่ได้เป็นฝอยเลย มันไม่ได้ใช่ไหม ไม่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 มันเป็นฝอยไหมเป็นฝอยก่อน
รูปนี้ต้องเห็น
ฮะ
ว่าเป็นหาเราเก็บแต่ใส่อันขังไว้ในโทรศัพท์อยู่
เขาเขาต้องการรูปที่ไม่สวยนั่นแหละ พี่น้องนะครับที่ได้เดินทางมาแล้วนะครับนะก็ขอความกรุณานะครับช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่เรากำลังรอทุกท่านกันอยู่นะครับ นะ วันนี้เราจะมีกิจกรรมนะครับเริ่มกันก็ต่อเมื่อพี่น้องนะครับได้เดินทางเข้ามาแล้วนะครับนะเราเองไม่มีการเรียนเชิญประธานมาจากที่อื่นนะครับนะฉะนั้นแล้วกำหนดการของเราก็นะจะมีการ เลทเวลากันไปตามความเหมาะสมนะครับนะวันนี้นะครับเรามีกิจกรรมในส่วนของการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุนะครับการประกวดขวัญใจผู้สูงอายุนะครับนะการ ห่มผ้านะครับการเปลี่ยนผ้าสังฆตินะครับให้กับองค์หลวงพ่อพระใหญ่จำลองนะครับนะแล้วก็ องค์ในส่วนของ พระพุทธรูปองค์รองนะครับนะอยู่ทางด้านทิศเหนือ ของกองอำนวยการนะครับแล้วก็ยังจะมีการส่งน้ำนะครับในส่วนของพระนะท่านใดที่อยากจะร่วมกิจกรรมการส่งน้ำนะครับเราก็มีรางน้ำ นะครับนะรางไม้นะครับพญานาคนะครับเพื่อที่จะส่งน้ำนะครับให้กับ องค์พระพุทธรูปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมการห่มพระธาตุนะครับนะซึ่งการห่มพระธาตุนะครับก็อยากจะขอความ
ตอนนี้นะครับท่านนายกออกมารับแขกด้วยตัวเองเลยนะครับ
กรุณาให้กับพี่น้องนะครับนะช่วย ในส่วนของการ
มาดักรอข้างหน้าเลยนะครับตอนนี้
เขียนคำอวยพร ลงไปด้วยนะครับนะฮะนะเรามีจุดเขียนนะเป็นผ้าห่มพระธาตุอยู่ที่บริเวณข้างๆจุดลงทะเบียนนะครับฉะนั้นแล้วพี่น้องที่เดินทางมาแล้วอยากจะ ร่วมเขียนคำอวยพรคำขอ อายุมั่นขวัญยืนถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับหลายๆงวดติดต่อกันนะครับนะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้ค้าขายร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกทุกงวดอันนี้ก็เขียนไว้นะครับนะเขียนเอาไว้สักประมาณยี่สิบคำอวยพรคำขอก็อาจจะมีสักหนึ่งคำขอนะครับนะที่ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้นะครับเราจัดงานอยู่ที่วัดกลางวัดร้างหนึ่งในสี่วัดนะครับนะตั้งแต่วัด ไตรภูมินะครับก็อยู่ ตรงจุดบริเวณฐานบั้งไฟนะครับหรือว่าในส่วนของศาลาประชาธิปไตยนะครับนะซึ่งก็ไม่มีสภาพของวัดเหลืออยู่แล้วนะครับแต่ว่าประวัติศาสตร์นะครับในการ จารึกเอาไว้นะครับก็ ถือว่าเป็นจุดนั้นเป็นจุดวัดไตรภูมินะครับซึ่งวัดไตรภูมิเองก็ได้ มีการ ย้ายนะครับนะฮะมาสร้างวัดใหม่อยู่ที่วัดไตรภูมิ ที่หมู่ที่หนึ่งนะครับ ส่วนวัดนี้นะครับก็เป็นวัดกลางนะครับนะวัดกลางนี้ก็ ถือว่ามีการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ รวมระยะเวลา สองร้อยสิบ ปีพอดีนะครับสร้างตั้งแต่รัชสมัยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับนะฮะในหลวงรัชกาลที่สามนะครับ ซึ่งก็เป็นวัดเก่าแก่ วัดชื่อจริงชื่อเต็มเหนียวก็คือวัดมหาอุตมะ นันทอารามนะครับ นะซึ่งก็ เป็นวัดเก่าวัดร้างแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเอาไว้นะครับกับกรมศิลปากรเรียบร้อยนะครับ นะฮะ โดยสำนักศิลปากรที่สิบเอ็ดนะครับได้ดูแล นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณในส่วนของท่านอาจารย์ธิดานะครับขอบคุณทีมงานโครงการย้อนรอยเมืองไชยบุรีนะครับที่ได้ดูแลในส่วนของสถานที่แห่งนี้นะครับเอาไว้นะครับนะจนกระทั่งได้เราเองได้มาใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็เป็น สัญลักษณ์ของเมือง ชัยสุดอุตมบุรีนะครับถือว่าเป็นเมืองเก่านะครับเพราะว่า
ตอนนี้นะครับผมแขก
เมือง
แขก ก็ก็กำลังเดินทางมานะครับ
ไชยบุรีนะครับถือว่าเป็นเมืองเก่านะครับ
จะเป็นผู้สูงอายุ นะครับ
นายกขอด้วยค่ะนายกขอถ่ายรูปห นายก นายกขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ ส่งไปหลานซ้ายอีน้องไป
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่ได้เดินทางนะครับ ตอนนี้เราเองก็รอพี่น้องประชาชนกันอยู่
ลงทะเบียนนะผู้สูงอายุแถวบ่
อาจจะช้านิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับ นะเพราะว่าถือว่าเป็น วันมหาสงกรานต์ของพวกเรานะครับฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับอากาศค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เหมาะสำหรับการเล่นน้ำมากมายนะครับนะวันนี้ พี่น้องผู้สูงอายุที่อยู่ภายในบริเวณแห่งนี้โดยเฉพาะในส่วนของ พิธีการจะไม่ร้อนนะครับนะจะเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงนะครับในการห่วงใยผู้สูงอายุแล้วก็แขกผู้มีเกียรติเราเองได้มีการ สร้างโรงเรือนใหม่นะครับนี่เราใช้งบประมาณส่วนหนึ่งนะครับนะในการ สร้างโรงเรือนนะครับให้มีความสูงประมาณสามเมตรนะครับนะแล้วก็มุงด้วยสแลมสองชั้นนะครับสแลมนี่ก็เราเลือกเอาเป็นสีเขียวนะครับนะมีอัตราการพรางแสงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้สูงอายุนะครับทุกท่านที่ลงทะเบียนแล้ว ช่วยระบุหน่อยนะครับว่าท่านเป็นตัวแทนของผู้สูงอายุที่มาร่วมพิธีรดน้ำดำหัวหรือไม่ยังไงนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มาวัดความดันนะครับนะฮะอยู่ที่บริเวณนะซุ้ม ตรงข้ามกับจุดลงทะเบียนนะครับเดี๋ยวยังไงเจ้าที่ของเราช่วยบอกหน่อยนะครับช่วยบอกคุณคุณตาคุณยายหน่อยนะครับนะให้มาวัดความดันหน่อยนะครับเพราะว่ารพสตไชยบุรีก็เป็นห่วงเป็นใย นะครับสุขภาพของคุณตา คุณยายนะครับนะเพราะว่าวันนี้อากาศจะร้อนนะแต่เช้าก็วัดความดันกันดูนะครับว่าความดันยังปกติอยู่หรือไม่ยังไง นะครับนะเพื่อที่จะได้ร่วมงานกับลูกกับหลานนะครับนะได้ตลอดรอดฝั่งนะครับ วันนี้นะครับนะ พี่น้องที่เป็นตัวแทนของแต่ละหมู่บ้านนะครับเราจะได้เรียนเชิญนะท่านที่แสดงเจตจำนงนะครับนะขึ้นมาเป็นตัวแทนของพี่น้องนะครับในการรดน้ำ ดำหัวรดน้ำขอพรนะครับนะ จากลูกจากหลานแล้วก็ในส่วนข้างล่างนี้นะครับ เราเองก็จะจัดกิจกรรมในส่วนของการรดน้ำดำหัวขอพรทุกท่านเหมือนเดิมนะครับนะฉะนั้นแล้วตัวแทนหมู่บ้านนะที่เป็นตัวแทนของหมู่ต่างๆนะครับก็เราจะได้เชิญท่านขึ้นมาข้างบนนะครับนะส่วน ท่านที่อยู่ข้างล่างเราก็จะมีการจัดเตรียมเก้าอี้นะครับออกเป็นครึ่งวงกลม
นี่ก็คือภาพบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ตอนเริ่มงานโอ้ตอนนี้คึกคักมากนะครับ
นะครับนะให้กับทุกท่านได้ลูกได้หลานนะครับนะมานะในส่วนของการรดน้ำขอพรได้นะครับอ่ะเดี๋ยวช่างอื่นเดี๋ยวยังไงถ้ามันเป็นปล่อยแล้วก็ด้านบนเวทีนี้ปิดเอาไว้ก่อนเด้อนะครับเดี๋ยวช่วงที่เราประกวดกันเนี่ยเราค่อยเปิดนะครับนะอ่า เราก็จะได้เย็นชุ่มฉ่ำนะครับในส่วนของช่วงที่มีการประกวดนะครับช่วงพิธีการนี้ก็จะใช้เวลาไม่นานนะครับพี่น้องนะครับนะต้องขอขอบพระคุณนะครับในส่วนของโรงทานนะครับวันนี้ โรงทานที่แจ้งความประสงค์ผ่านเฟซบุ๊กอบต.ไชยบุรีนะครับเราได้มีการจัดเตรียมป้ายนะครับนะติดเอาไว้ตรงโรงทานของท่านแล้วนะครับนะไม่ว่าจะเป็นโรงทานของท่านสอบต.นิวัฒน์เจริญขันธ์นะครับนะเป็นในส่วนของเมนูแตงไทยแตงโมนะครับนะโรงทานของคุณแตนคุณปุ้ยคุณยายพินนะครับนี่ก็มีส้มตำผัดหมี่นะครับ อ่าแล้วก็โรงทานของเค้กบ้านนานะครับนะเมนูก็เป็นขนมหน้านิ่มนะขนมเค้กหน้านิ่มนะครับอ่าโรงทานของคุณมาลิลินศรีจันทิชัยนะครับ
นี้
นะเป็นโรงทานลูกชิ้นเกี๊ยวทอด
โรงทานนะครับอันนี้โรงทานข้าวมันไก่
แล้วก็โรงทานของ
สาวสปนะ
คุณพี่เปิ้ลบ้านไม้นะครับนี่นะครับเมนูที่เตรียมมาก็คือลูกชิ้นวุ้นตาลนมสดนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือนะเจ๊จอยคนสวยว่างั้นนะครับเมนูขนมดอกบัวนะครับนะคุณหลินคุณนงเยาคุณทองรัตน์คุณมลิวัน
<laughs> สาวสป โรงทานร้านร้านเค้กบ้านนานะครับของคุณลิ้นนะครับ
คุณยุวดีนะครับนะ ขนมจีนน้ำยาป่านะครับแล้วก็
โรงทานคุณลิ้น
น้ำลูกหมอนหรือว่าโดมอนเบอรี่นะครับนี่นะครับ โรงทานของครัวเจ๊สอนโต๊ะจีนนะครับนี่ผัดหมี่ซัวนะครับนะน้ำส้มเกล็ดหิมะประมาณสามร้อยแก้วนะครับ แล้วก็ยังมีโรงทานของสภาองค์การบริหารส่วนตำบลไชยบุรีนะครับนะเมนูน้ำแข็งใสเย็นๆนะครับนะโรงทานของคุณพี่ทองคุณยายหมอนนะครับเมนูผลไม้แช่เย็นกรอบๆด้วยนะครับนะแล้วก็ขาดไม่ได้เป็นเมนูเขาเรียกว่าเป็นโรงทานของอบต.
นี่ก็โรงทานเพิ่งมาเอ่อมาโรงแรกนะครับ
ชัยบุรีนะครับ นะเป็น
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับหนึ่งสองสาม
จะข้าวมันไก่ลูกชิ้นนึ่งทอดตามสมุนไพรนะครับโดยโรงทานของ
โอเคครับขอบคุณครับ
อบต.ชัยบุรีจะอยู่ทางด้านนี้นะพี่น้องที่อยู่ภายในเต็นท์ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ทานเพราะว่าเราจะล็อกโรงทานโรงนี้เอาไว้ให้ท่านทั้งหมดนะครับส่วนโรงทานของพี่น้องประชาชนก็เปิดตามอัธยาศัยนะครับหลายปีที่ผ่านมา ก็จะหมดก่อน ก่อนที่การเดินทางก็ไม่อยู่ ก็เลย จัดให้โรงทานนะครับ
มาถ่ายรูปนะ
ของทาง อบต.สงวนเอาไว้ให้กับพี่น้อง
ออกมาออกมาผู้ใดผู้ผู้ใดผู้ใดตัวเตี้ยๆออกมาข้างนอก
นะครับในส่วนของเต็นท์แห่งนี้นะครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องห่วงว่าจะไม่ได้รับประทานอาหารมื้อกลางวันนะครับ วันนี้นะครับนี่เรามีกิจกรรมมากมายนะครับ
เอาอันเกี่ยวอย่างกับเขาอันนั้น
คุณครูคุณครู
ออกแม่ออกแม่
เป็นผู้ปกครอง
<laughs>
มาข้างนอกข้างนอกอย่ายืนซ้อนกัน
อื
ครับมองกล้องหนึ่งสองสาม
อ่ะราชันราชัน
mini heart หน่อย
ราชันอยู่ไหนเอ่ย ราชันเดี๋ยวช่วยเปิดอุโมงค์น้ำให้
สวยเลยครับหนึ่งสองสาม
ลูกหลานของเราได้เล่นสักหน่อยดินะโอ้โหนะคุณพี่ตชดก็อยากจะเปียกแล้วตรงนั้นนะครับนะเดี๋ยวยังไงได้เปียกแน่นอนนะครับเอ้าอุโมงค์น้ำของเราช่วยเปิดหน่อยท่านยกบอกว่าแขกคนมาแล้วบางคนอยากจะเปียกนะครับนะอยากให้ผู้สาวมารดน้ำก็ยังบนผู้สาวจ้าคนเนาะอ่าส่วนไอโฟนอย่าเพิ่งนะครับนะไอโฟนอย่าเพิ่งเปิดเด้อนะครับนะเดี๋ยวเรา จะทำพิธีเปิดบนเวทีอ้าวเดี๋ยวอุโมงค์น้ำนะครับนะอ้าวตอนนี้ วงดนตรีของน้องๆอ่าโรงเรียนนากระเสริมตชดนากระเสริมได้มาแล้วนะครับเป็นวงดนตรีไทยนะครับเดี๋ยวเราเตรียมเวทีให้ตรงนี้นะครับอ่า เชิญได้เลยนะครับนะต้องขอขอบคุณในส่วนของท่านผอ.อรพินคนึงสุขเกษมนะครับนะแล้วก็ท่านอาจารย์ปราโมทศรีเพชรนะครับนะได้มีการประสานน้องๆนะครับนะจากโรงเรียนตชดนากระเสริม นะครับนะให้มาแสดงดนตรีไทยเดี๋ยวยังไงเราจะให้ได้ชมการแสดงของน้องๆนะครับวันนี้แล้วก็วันนี้น้องๆเนื่องจากว่านะครับเป็นเด็กนะครับนะที่เรียกได้ว่าพิเศษนิดนึงนะครับแล้วก็มีความสามารถด้านดนตรีนะแล้วก็ น้องๆของเราก็จะเปิดหมวกด้วยนะครับเปิดหมวกก็หมายความว่านะส่วนหนึ่งก็อยากจะให้พี่น้องนะครับนะที่มาร่วมงานได้ให้กำลังใจลูกหลานของเรานะครับนะจะเป็นการบริจาคนะครับหรือสนับสนุนทุนการศึกษาให้น้องๆนะครับได้ใช้ไปต่อนะครับนะเพื่อที่จะสานฝันนะครับนะอ่าอ่าก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ นะปีนี้นะครับนะก็ถือว่าเราอาจจะไม่มีเสียงประชาสัมพันธ์นะครับนะเกือบสองปีแล้วนะครับที่ระบบไร้สายของเรา ได้ปิดนะครับนะฮะประชาสัมพันธ์ นะจริงๆแล้วระบบไร้สายของเราก็ไม่ได้เสียนะครับแต่ว่า ค่อนข้างจะผิดกฎหมายในส่วนของการขออนุญาตนะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ คุณยายพันธ์ นะครับนะคุณยายพันธ์บอกว่า ตรงนี้เลยนะครับนะคุณยายพันธ์บอกว่าเข้าห้องน้ำได้มีสามห้องนะครับต้องขอขอบพระคุณคุณยายพันธ์นะครับนะทุกปีท่านก็จะบอกว่า ห้องน้ำนะครับนะนี่นี่นะตรงรถอบตจอดขวางอยู่นี่แหละนะครับสามารถที่จะเดินเข้าห้องน้ำไปได้นะครับคุณยายพันธ์เปิดห้องน้ำเอาไว้สามห้องต้องขอบคุณคุณยายพันธ์เด้อนะครับนะเพราะว่าบางท่านเองก็ปวดเยี่ยวเนาะปวดหนักปวดเบาใกล้สุดก็นู่นเลยครับอนุสาวรีย์แล้วก็บ้านข้างเคียงเนาะถ้าเกิดว่าจะเมตตาเปิดห้องน้ำให้กับพี่น้องก็มาแจ้งความประสงค์เอาไว้ได้นะครับเพราะจริงๆแล้วตรงนี้ไม่มีห้องน้ำเลยนะครับผมเองก็เป็นห่วงอยู่เดี๋ยวปีหน้า <laughs> ค่อยว่ากันใหม่นะครับนะอาจจะต้องทำห้องน้ำชั่วคราวเอาไว้ก่อนปีหน้าเดี๋ยวปีนี้ลองดูก่อนนะครับว่า จะมีแขกมาเล่นน้ำสงกรานต์มาเยี่ยมชมงานเราเยอะหรือไม่ยังไง ขอประเมินดูก่อนนะครับนะเพราะว่าเราเองก็ได้ยกระดับขึ้นมาเป็นงานตำบลโดยการ เชิญตัวแทนผู้สูงอายุแต่ละหมู่บ้านนะครับซึ่งก็ได้ไม่ครบนะครับแต่ว่าก็ส่วนมากก็ได้มาร่วมกิจกรรมกันฉะนั้นแล้ววันนี้ เป็นวันที่บางท่านเองโอ้โหนะอาจจะไม่ค่อยได้เจอเพื่อนนะครับ เพราะว่าแก่ตัวมาแล้วก็
นี่ก็คือ นะครับบรรยากาศภายในบริเวณงานนะครับ
อาจจะไม่ได้เจอเพื่อน โอ้ครับสวัสดีครับท่านคุณพ่อเสถียรนะครับนะยังสุขภาพแข็งแรงเนาะคุณคุณพ่อเสถียรเนาะนะครับโอ้โหนะฮะเห็นหน้าท่านแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ อ่าคุณพ่อของท่าน ด็อกเตอร์เนาะนะครับนะสถาพรแสงสุโภนะครับแล้วก็ นายช่างเป็ดด้วยนะครับนะก็แข็งแรงนะครับวันนี้นะคุณตาคุณอาคุณยายนะครับนี่นะฮะมากันบางส่วนแล้วนะครับอย่าลืมนะครับลงทะเบียน มาวัดความดันกันก่อนนะครับนะความดันก็จะมีคุณหมอสุดเขตนะครับทีมงานรพสตเนาะนะครับหลากหลายท่านมาบริการนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับนะถือว่าผู้สูงอายุนะครับนะเราเองก็ห่วงใยวันนี้นะครับผู้สูงอายุทุกท่านนะครับมองดูด้านนี้ก็จะเห็นนะครับในส่วนของผ้าขนหนู นะครับนะแล้วก็ยังมีพัดลมมือถือด้วยนะครับ <laughs> ฮอนอยู่บ่พี่น้องนะเดี๋ยวท่านนายกจะแจกให้ คนละหนึ่งชิ้นนะครับนะฮะ ฉะนั้นแล้วท่านที่ลงทะเบียนแล้วได้พัดลมมือถือไปแน่นอน บางท่านบอกว่ามันจะเย็นไหม มันอยู่ที่แรงเรานะครับ ครับถ้าวีแรงมันก็แรงนะพี่น้องดูดู ถ้าเอื่อยๆนะครับมันก็จะไม่เย็นนะครับ
นี่คือจุดลงทะเบียนนะครับมีน้องแอนนะครับคุณน้องนะครับ
นะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับนะ
ที่คุณแปรนะครับ
เราเองก็จะมีของชำร่วยติดไม้ติดมือแจกให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็บรรยากาศวันนี้นะเป็นวันสงกรานต์เดี๋ยวไงคุณคุณย่าคุณตาคุณยายเนาะนะครับลูกหลานไปรดน้ำขอพรอาจจะปะแป้งอาจจะสงน้ำอาจจะรดน้ำนี่ก็อย่าไปหายเพื่อนเด้อโอ้ท่านกำนันมาแล้วนะอดีตท่านกำนันนนิตวงศ์ล่ามมาแล้วนะครับ เอารดน้ำให้ท่านอดีตท่านกำนันเนี่ยดูนี่ นะ ปะแป้งให้เพื่อนเด้อปะแป้งให้เพื่อนเนี่ยท่านนายกปะแป้งให้ท่านกำนันหน่อยนะครับ นี่เป็นผู้สูงวัยแล้วเต็มตัวแล้วท่านกำนันก็ได้ ผมได้บอกฟันว่าอายุหกสิบเอ็ดแล้วนี่เนาะ <laughs> ใกล้จะหกสิบเอ็ดแล้วนะครับก็ นะหกสิบกว่าก็ถือว่าได้ได้รับเบี้ยยังชีพแล้วท่านกำนันเนรมิตนี่นะครับนะถือว่าเข้าฝั่งนะครับนะเข้าฝั่งเข้าฟ้านะครับ เอามาตรวจสุขภาพก่อนเด้อดิความดันขึ้นหลายเลยท่านกำนันเนรมิตนี่นะครับ นะวันนี้นะ
ตอนนี้นะครับท่านนายกขวัญก็
ก็อากาศก็ยังไม่ร้อนนะครับ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
นะฮะเพราะว่าเรามีสแลนนะครับสแลนเราสองชั้น นะครับก็เสริมด้วยพัดลมด้วยนะครับนะฉะนั้นแล้วก็ โล่งโปร่งนะครับวันนี้เราจะมีกิจกรรมการเปลี่ยนผ้าสังฆติด้วยนะครับด้านนี้นะครับแล้วก็มีการส่งน้ำในส่วนของรางส่งน้ำ นะครับพระพุทธรูปเก่านะครับนะฮะด้านนี้นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมการห่มพระธาตุฉะนั้นแล้วพี่น้องที่เดินทางมาอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดในส่วนของการนะฮะต้องมาเขียนคำขอคำอวยพร นะครับนะที่อยากจะได้นะครับเอาไว้เดี๋ยวเราจะ นำผ้าผืนที่ท่านเขียนนะครับไปห่มพระธาตุนะครับเราจะเปลี่ยนปีละครั้ง ตรงกับวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับปีหน้าก็จะเป็นวันที่สิบเอ็ดเหมือนเดิมนะครับสาเหตุที่ต้องจัดวันที่สิบเอ็ดเพราะว่าวันที่สิบสามนะมีงานหลากหลายบางท่านก็จะออกไปนอกพื้นที่นะครับนะส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ นะจะมี อ๋อ ท่านนายกอบจนะครับนะท่านดรสุภาพดีโพสุก็มาแล้วนะครับนะฮะนะนี่นะต้องขอขอบคุณนะครับนะปีที่ผ่านมาท่านก็มานะครับปีนี้ท่าน นายกขวัญพร้อม ท่านสจอยคนสวยก็มาด้วยต้องขอบคุณนะครับที่ท่านได้เมตตาในส่วนของทรายนะครับเอาไว้ก่อกิจกรรมในส่วนของเจดีย์ทรายนะครับเอาเป็นไผจากปะแป้งให้ท่านนายกอบจก็เสือเด้อมาดิฮะปกติท่านบอกให้บายแก้มเด้อนะครับวันนี้ขอบายแก้มท่านนายกก็เสือได้บ่นะครับถือโอกาสเนาะอ่ะนะครับตอนนี้ท่านนายกขวัญมาแล้วนะครับช่วงนี้ท่านเองก็นะครับนะได้ออกพื้นที่พบปะพี่น้องหลากหลายนะครับนะเนื่องจากว่าท่านเองก็นะครับเป็นหญิงแกร่งท่านหนึ่งนะครับนะที่จะต้องได้ลงสนามชิงชัยนะครับในส่วนของการเอาใจพี่น้องประชาชนนะครับนะฉะนั้นแล้วตัวเลือกหนึ่งก็ให้พี่น้องประชาชนได้พิจารณากันดูนะครับนะเป็นในเรื่องของการเลือกคนเข้ามาทำงานนะครับซึ่งท่านนายกอบจเองก็ได้ทำงานอย่างหนักนะครับตามภาพสื่อที่เห็นนะท่านใดที่เป็น เอฟ ซี นะของท่านยกสุภาพบาลีหรือนะครับนะท่านสจอยหรือในส่วนของอบจนะครับก็ไปกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ท่านด้วยนะครับนะท่านเองก็มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับเดี๋ยววันนี้ถ้าท่านอยู่นะครับจนกระทั่งเปิดอุโมงค์น้ำนะครับก็นะครับก็จะได้สนุกสนานกับบรรยากาศของ วงดนตรีนะครับวันนี้ทางท่านนายก มาริสาดวงสงนะครับนะก็ได้ ว่าจ้างในส่วนของทีมงานรถแห่ iPhone Music นะครับพร้อมในส่วนของน้องๆแดนเซอร์นักดนตรีนะครับมากับกล่องก็จะเปิดเวทีในช่วงหลังจากที่เราได้มีการเตรียมกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับพี่น้องโรงทานนะครับ นะเรามีป้าย นะครับนะเอาไว้สำหรับท่านที่ได้แจ้งความประสงค์เอาไว้นะครับ
พอพอแล้วเฮ้ย